สวัสดียามบ่ายๆ ครับผมนะครับ เรียบร้อยภารกิจไปแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งคัน ปล่อยงัวกินหญ้าครับ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วก็มาพากันนอนแล้วครับ สบายคัก นี่ หน้านี่ครับ มีต้นสำสาครับ อยู่หม่องผมเลี้ยงงัวนี่มีต้นสำสา มีกินหมากสำสาครับนี่ มักแฮงครับนี่ ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ ใกล้สิเที่ยงแล้วก็พากันนอนแล้วครับบัดนี้ ฮอดเวลานอนครับ สบายแล้วบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ฮอดเวลานอนของงัวแล้ว เฮาก็ได้เวลาไปเล่นแล้วครับ มีเวลาว่างไปเล่นแล้วบัดนี้ งัวนอนงัวเข้าฮ่มแล้วครับ หน้าฮ้อนแบบนี้ก็กินหญ้าอิ่มแล้วก็สินอนแล้วครับ บ่ได้ไปไสดอก หมากสำสานี่ครับ มักแท้เด้อนี่ครับ งัวน้อยก็มักครับนี่ บ่ว่าแต่งัวน้อยครับ งัวแม่ใหญ่ก็มัก กินหญ้าอิ่มแล้วก็นอนแล้วครับนี่ มักแฮงครับ กินดีเด้อนี่ครับ เพราะว่านี่หมากสำสานี่ครับ มันหวานครับ มีรสหวาน งัวก็มักครับ ออกจากคอก ออกจากคอกก็มาหากินเลยครับนี่ หากินหมากสำสานี่แหละครับนี่ หัวอาหารบ่กินครับ หัวอาหารบ่กินนี่เห็นบ่ ซื้อหัวอาหารมาให้เป็นสอบครับ บ่ค่อยกินนะครับ สิหากินแต่หมากนี่แหละ ตอนเช้าๆ เพราะมันมีน้ำตาลหลายครับ สงสัยสิหวานนะครับ หน้านี่ครับ นี่ หลายครับ หล่นนี่ ปกติสิเต็มพื้นเลยครับนี่ พอมีงัวมาเลี้ยงนี่ บ่มีสักหมากครับ พอมีงัวมาเลี้ยงนี่บ่เหลือเลยนี่ครับ ลุกแล้ว พอคนมากวนก็ลุกแล้วครับนี่ ปกติสินอนเลยนี่ คนกวนก็ลุกแล้วนี่ครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม